สวัสดีครับผู้ติดตาม YouTube ช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับเช่นเคย ส่งงานครับกำคอ2ตัวครับผมเป็นรางไม้1ตัวแล้วก็ รางอลูมิเนียมเหลี่ยมแบบตันนะครับแบบตันอีก1ตัว ครับลดน้ำหนักหน้า ก็ ตัวแรกครับตัวแรกก็จะเป็น รางอลูนี่แหละครับ ท้ายตัวนี้เป็นพยุงครับผม พยุงจับเข้าซ้ายขวานะครับ ก็เป็นรางเหลี่ยมตันอย่างที่บอกครับ ไกเซฟบนนะครับสแตนเลสมีเซฟบน ปีก เป็นปีก roller นะครับยังไม่ได้ใส่ลูก roller เข้าไป roller มีลูกปืนเช่นเคยครับเสริมข้าง หางขาวข้างได้อีก2เส้นนะครับ เจาะรูลดน้ำหนักหน้าลักษณะนี้ครับ ครับเจาะรูลดน้ำหนักหน้า เล็งรางท้ายพยุงนะครับ ตัดท้าย ต่อท้ายด้วย ไม้มะลิดนะครับไม้มะลิด ให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ มุมมองมุมเล็ง ให้ดูฝั่งซ้ายครับ ซ้ายก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ลวดลายของเขาครับลวดลายของ พยุงนะครับ ต่อท้ายด้วยไม้มะลิด ตัวนี้เคลือบเงาครับผม ทรงกำคอครับค่ายหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ ให้ดูแบบย่อๆนะครับวันนี้ น้ำหนัก ประมาณ2.7 โลครับผม2.7 โล ครับตัวต่อไปนะครับผม ต่อไปก็เป็นรางไม้นะครับ รางไม้ ชิงชันทั้งลำครับผมชิงชันทั้งลำ ท้ายชิงชัน รางชิงชันทองเหลืองครับผม ปีก ค้างคาว50นะครับตัวนี้ ค้างคาว50ราง130ทิ้งไป40นะครับทิ้งไป40แขวนให้เรียบร้อย นะครับ ทิ้งไป40หางทองเหลืองครับผม การเก็บงานลักษณะนี้ครับ ก็ ท้าย ความหนาของรางอยู่ที่ 28 มิลนะครับ ท้ายความหนา 4 เซนนะครับ ไกเซฟบน ของช่างบอยครับผม ไกช่างบอย ตัวนี้ ลวดลายสวยทีเดียวครับลวดลายชิงชันนะครับ จันทั้งลำ ปิดท้ายด้วย ไม้กระพี้เขาควายครับพี้เขาควาย เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายให้ดูมุมเล็งก่อน มุมเล็งด้านหลังก็ลักษณะนี้นะครับ ฝั่งซ้าย หนักตัวนี้ประมาณ2 โล 6ครับ2 โล 6ไม่หนักครับน้ำหนักกำลังดีครับ นะครับ ลวดลายฝั่งซ้าย แจ่มเลยครับ ลวดลายของเขาไม่มีตำหนิครับท้ายไม่มีตำหนิ มีตามีลวดลาย ลักษณะนี้ครับ นี่ครับปีกค้างคาว เก็บน็อต4ตัวนะครับ ปีกค้างคาวของช่างละนะครับ ช่างละ RA ไก่เซฟบน อาจารย์บอยครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสั้นๆสนใจก็ทัก Facebook หน้าไม้ยิงปลาน่านหรือโทร 0895574545 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ